สวัสดีครับ FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่านนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับบอสโจ ยมนินทร์นามวงศานะครับ คราวนี้เดือดอีกแล้วนะครับ ต้องออกมาโพสต์อย่างนี้นะครับ ย้ำอีกทียูทูบเบอร์ช่องดังกล่าว ผมไม่อนุญาตให้คุณพูดถึง เอ่ยถึงวงผม ศิลปินสังกัดวงผม และลูกสาวผมจะเรื่องใดๆก็ตาม แล้วก็มี4ช่อง5ช่องนะครับที่ระบุไว้ ไม่ต้องมาโหน ไม่ต้องมาพูดถึงเพื่อเอายอดวิว ไม่ต้องมาทำคลิปพูดถึงพวกเราเลย คุณจะไปเล่าข่าวถึงวงไหน ศิลปินไหนเรื่องไหนก็เชิญนะครับ FC กำลังมีความสุข FC อีล่าจริงๆ FC สาวน้อยจริงๆ ห้ามไปสนับสนุนช่องพวกนี้ที่กล่าวมาด้านบน FC อีล่าจริง FC สาวน้อยจริงคนเชียร์สนับสนุนช่องที่เป็นพลังบวก เชียร์ช่องที่ส่งเสริมศิลปินในเชิงบวก และไม่สร้างความแตกแยกให้องค์กร โจยมนินทร์ผู้บริหารนะครับ FC ทุกท่านเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะครับ ครั้งก่อนก็เคยเดือดมาอย่างนี้ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าบอสโจคิดอะไรนึกยังไงนะครับ ถึงต้องมาโพสต์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบุยูทูบเบอร์ช่องดังกล่าวที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ยังโพสต์เพิ่มเติมเนาะบอกว่าสังเกตไหมครับ ตั้งแต่ผมประกาศห้ามยูทูบเบอร์บางช่อง ไม่ให้ทำข่าวเล่าถึงอุ๋งอิ๋งและสาวน้อยและศิลปินสาวน้อย แทบไม่มีดราม่าเลย FC มีความสุขมากๆ ศิลปินดูกลมเกลียวไม่มีอะไรมาคิดให้ปวดหัว ส่วนช่องที่ทำคลิปทำข่าวเล่าข่าว ในเชิงส่งเสริมพลังบวก เรารักเราศรัทธา พร้อมสนับสนุนเกื้อกูลไปพร้อมๆกันนะครับบอสโจก็โพสต์อย่างนี้เนาะและอีกอย่างหนึ่งก็บอสโจโพสต์มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอกว่าคนอย่างผมไม่มีหรอกที่จะผลักมิตรให้เป็นศัตรู ผมสร้างศิลปินจนมีชื่อเสียง จนวงปัง ผมลงทุนลงแรงไปจนค่อนชีวิตคน แต่ไอ้พวกชุบมือเปิบ หารายได้จากการมาเกาะกระแสด้วยการทำคลิปทำข่าว ในเชิงดราม่าในเชิงลบๆ เพื่อหวังยอดวิว สร้างรายได้ให้ตัวเอง สร้างเรื่องให้ศิลปินในวงผมมีดราม่าอยู่ตลอดทำให้องค์กรแตกแยก ผมไม่ยอมหรอก ลูกวงผม500ชีวิต เขามาฝากความหวังฝากอนาคตทำมาหากินกับผมกับองค์กรผม ผมต้องปกป้องและรักษาไว้เพื่อความมั่นคงขององค์กรและ การยืนระยะยาวที่สง่างามของศิลปิน ส่วนยูทูบเบอร์ช่องดีๆมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่นำเสนอศิลปินสาวน้อย พูดในเชิงบวกและส่งเสริมในภาพที่ดี ผมรักเคารพศรัทธาและสนับสนุนเกื้อกูลไปพร้อมๆกันครับ นี่แหละครับ บอสโจได้โพสต์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งก่อนเดือดหนัก แต่ว่าครั้งนี้ก็ซอฟต์ลงเนาะ แต่ก็อย่างที่บอสโจพูดแหละครับ ทำให้เหตุการณ์ดราม่าต่างๆของวงสาวน้อยแล้วก็ศิลปิน ทั้งสองวงเนาะวงหนึ่งวงสองนะครับก็แทบจะไม่มีดราม่าอะไรมากมายเลยนะครับไม่มี การทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะครับแต่ว่าเหตุปัจจัยจริงๆแล้วมันก็ไปโทษ ยูทูบเบอร์ ฝั่งเดียวก็ ไม่ถูกทั้งหมดนะครับมันก็มียูทูบเบอร์ในเครือข่ายของสาวน้อย ลำเพลินโชว์เนาะแต่ว่าบอสโจก็ลงโทษไปแล้วนะครับเหตุการณ์นั้นก็เปลี่ยนไปแล้ว มันมาจากบรรดา FC ต่างๆนี่แหละครับที่เขา คอมเมนต์เข้าไปบูลลี่กันแล้วก็ทะเลาะกันในช่องนะครับมันก็เลยแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ชอบศิลปินขึ้นมาจริงๆแล้วศิลปินเขาไม่รับรู้อะไรหรอกครับแต่ว่าบรรดา FC ต่างๆนี่แหละครับ มันมีร้อยพ่อพันแม่ คนรักคนชอบมันก็ไม่เหมือนกันนะครับอย่าคิดว่าศิลปินดังคนรักคนชอบ ทั้งหมดมันไม่ใช่มันก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีนะครับเป็นธรรมดาเป็นปกติ แต่ว่าเราจะอยู่ยังไงตัวศิลปินเองนั่นแหละครับต้องหนักแน่นในจุดนี้เพราะว่าเราเป็นบุคคลสาธารณะ นะครับ ส่วนเรื่องกระแสดราม่าของบรรดา FC ต่างๆนี่เราไม่สามารถที่จะไปห้ามเขาได้ที่เขาจะไม่ชอบเราหรือว่าเขาไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะครับมันมีทั้งสองฝ่ายแล้วครับที่ซัดกันไปซัดกันมาอันนี้เป็นเรื่องจริงๆนะครับไม่ใช่พูด เยินยอหรือว่าอวยอะไรกันนะครับไม่พูดถึงหลักความจริง มันมีจริงๆครับเพราะว่า FC มันมีความคิดที่แตกต่างนะครับคนคนเดียวกันนี่แหละศิลปินคนคนเดียวนี่แหละครับแต่ว่า FC นี่บางคนเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบเขาก็ทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา ไอ้คนที่ไม่ชอบศิลปินเขาไปตำหนิไปแซะนะครับแล้วก็คนที่ชอบศิลปินเขาก็มา ปกป้องออกมาด่ากันนะครับอันนี้คือเรื่องจริงๆที่เกิดขึ้น ช่วงที่ผ่านมานะครับในโลกของโซเชียลเนาะแต่ว่าของยูทูบเบอร์ 4-5 ช่องนั้นนะครับอันนั้นผมก็ไม่ก้าวล่วงเนาะเขา ไม่รู้เท็จจริงยังไงเนาะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ใน ใกล้ชิดกันนะครับอยู่คนละแห่งคนละที่แต่ว่าบอสโจออกมาพูดแบบนี้ออกมาย้ำอีกครั้งนี้ก็เพื่อปกป้อง องค์กรของตนเองปกป้องศิลปินในองค์กรของตนเองนะครับ เพราะว่าการลงทุนใดๆก็ตามเนาะลงทุนใช้ทุนลงไปเยอะนะครับกว่าศิลปินจะโด่งดังขึ้นมาได้นั่นนะครับ องค์กรประสบความสำเร็จแล้วเขาก็ต้องรักก็ห่วงหวงเป็นธรรมดานะครับ ใครก็ตามที่มาในเชิงที่ไม่ดีเขาก็ต้องออกมาโต้ตอบนะครับแต่ว่าบรรดายูทูบเบอร์ที่เข้ามาทำข่าวในลักษณะที่ดีนะครับบอสโจก็ยินดีต้อนรับนะครับไม่มีการผลักไสแต่อย่างใดนะครับ มันเป็นโลกของธุรกิจโลกของ ชื่อเสียงเงินทองในโลกของโซเชียลนะครับ มันมีทั้งคนดีและไม่ดี มัน ปนเปกันหมดนะครับ ในช่วงนี้นะครับถึงแม้ว่าน้องอุ๋งอิ๋งไม่ค่อยสบายเนาะ ขึ้นเวทีไม่เต็มที่นะครับร้องเพลงได้ไม่เยอะนะครับเนื่องจากว่า สุขภาพ สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยนะครับเหมือนกับ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับลักษณะนั้นนะครับ ในห่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งไม่สบายเห็นชัดเจนเลยนะครับเห็นน้ำใจหรือว่าความรักของบรรดา FC พ่อพ่อแม่แม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย ส่งเสียงเชียร์ส่งกำลังใจ ทั้งด้านหน้าเวทีทั้งสายคอมเมนต์ต่างๆนะครับ มีความรักความเอ็นดูต่อน้องอุ๋งอิ๋งอย่างมากมายเลยนะครับ เป็นที่น่าชื่นใจจริงๆเลย ยิ่งด้านหน้าเวทีนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งขึ้นไปร้องเพลงเนาะร้องไม่ค่อยได้นะครับเสียงไม่มี เนื่องจากมีอาการเป็นไข้นะครับ ร้องเพลงไม่จบเพลงนะร้อง ไม่เต็มที่นะครับบรรดา FC ต่างๆนี่เอาใจช่วยอย่างแรงเลยนะครับเห็นบางคนนะ FC พ่อพ่อแม่แม่บางคนนี่น้ำตาไหลเลยด้านหน้าเวทีเห็นชัดเจนเลยนะครับ เห็นในความรักของบรรดา FC ต่างๆที่มอบให้กับหล้าน้อยอุ๋งอิ๋ง ของเรานะครับนี่แหละครับ ความรักความแพงศิลปินนะครับ มันจะมีสักกี่คนแล้วครับศิลปิน ในโลกนี้นะครับที่ได้รับความรักความเมตตาความเอ็นดูจากบรรดา FC มากมายถึงเพียงนี้นะครับ แม้กระทั่งเจ็บป่วยไข้น้องอุ๋งอิ๋งก็ยังแคร์ความรู้สึกของบรรดา FC นะครับ FC ก็ซึ้งใจด้วยความห่วงใย น้องอุ๋งอิ๋งนะครับสภาพร่างกายไม่ค่อย แข็งแรงก็ยังมาฝืนมาพบปะ FC นะครับทำให้ FC บางคนนี่น้ำตาไหลพ่อพ่อแม่แม่น้ำตาไหลอย่างนะครับ ผมเห็นภาพนี้แล้วผม ซึ้งใจแทนจริงๆเลยนะครับที่น้องอุ๋งอิ๋งมี FC รักกันมากมายอย่างนี้นะครับ นับว่าเป็นบุญวาสนาของน้องจริงๆเลยนะครับหายากจริงๆเลยในปัจจุบันนะครับที่มี FC รักศิลปินอย่างนี้นะครับศิลปินน้อยนะครับที่ได้รับความรักความเอ็นดูจากบรรดา FC อย่างต่อเนื่องนะครับ เห็นรอยน้ำตาเห็นหยาดน้ำตาของ FC นี่ รู้เลยนะครับเขามีความรู้สึกอย่างไรกับศิลปินน้อยท่านนี้นะครับ FC ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งเนาะขอให้น้องอุ๋งอิ๋งหายป่วยไวๆนะครับ เมื่อคืนนี้ก็น้องอุ๋งอิ๋งก็มาร้องเนาะได้ ไม่กี่เพลงนะครับ ทำแค่นี้นะครับแค่มาเห็นมายืน FC เห็นหน้าเขาก็มีความสุขแล้วนะครับถึงแม้จะร้องเพลงไม่ได้ ด้วยความรักความเอ็นดู FC ทุกคน FC พ่อพ่อแม่แม่เขาเข้าใจเขารู้นะครับสถานการณ์ที่ผ่านมานะครับ FC ทุกท่าน ก็ต้องขอบคุณจริงๆเลยเนาะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักหล้าน้อยนะครับ